ว่าอะไรเขียนบอกว่าเคยโดนแม่ตีด้วยก้านมะยม
ฮะ
แล้วตัวเองก็บอกว่าคันแม่ก็เลยตอบแทนด้วย
ไม้แขวนเสื้อป่ะ
เนี่ยอะไรด้วยรถยนต์เนี่ย
รถยนต์เหรอ
อะไรแม่ฟาดด้วยรถยนต์เลยเหรอ
แข็งแรงมากเลย
ไม้แขวนเสื้อ
อ่านยังไงเป็นรถยนต์ ไม้แขวนเสื้อ
ฮะ
อ่านเป็นรถยนต์ได้โอเค
ครับ
โอ้โหเก่งจิต
นะ
ชอบป่ามากกว่าทะเลเพราะกลัวเวิ้งทะเลที่ว่างเปล่าโอ้นี่ถึงว่าคุยกับเพื่อนตลอดเลยว่าเรารักกันชอบป่ามากกว่า
ชอบมากกว่านะฮะ ทำไมอะพี่ทำไมอะ
มากกว่าทะเลไง
แล้ว
ก็มากกว่าไง
อย่าไปคิดมากสิชอบป่ามากกว่า
ไม่มันเป็นแบบว่าประสบการณ์ตอนเด็กพี่เคยแบบไปดำน้ำอะไรเงี้ยแล้วแบบ เจอปลาหมึกยักษ์อะพี่แล้วแบบ
เคยเจอปลาหมึกยักษ์ด้วยเฮ้ยรอดมาได้ยังไง
เฮ้ย เจอปลาหมึกยักษ์เหรอเฮ้ย เราไปร้านอาหารญี่ปุ่นเราก็เจอว่ะ
ไม่แต่มันโตประมาณแค่เนี้ย ไม่พี่แต่มันตัวขนาดเนี้ยแล้วแบบ
จริง
แล้วหนวดมันขนาดนี้แล้วก็กลัวมากเลย
แล้วมันทำไงมันเข้ามาแล้วมันคลานเข้ามาป่ะปลาหมึกยักษ์
แล้วแบบเวลาไปดำน้ำเนี่ยพวกชอบแบบกลัว ไม่พี่มันอยู่เหนืออกผมแล้วมันแบบ ไปเรื่อยอะไรอย่างเงี้ยคือแบบ
อ๋อโอ้โหถ้าได้วาซา
ก็เลยแบบ
ฉลามเคยเจอไหมครับ
บิแล้ว
ฮะ
ถ้าได้วาซาบิไปนั้นละเลงหัวไปนะ
เลย
แล้วกัดเลย
กัดเลย
เดี๋ยวอันนี้เขาเรียกว่าข้อมูลธรรมดานี่เป็นมา
นี่เขียน
ธรรมดา
จากคริสเขียนเข้าไป
อ๋ออันนี้คิดเขียนใช่ไหม
คริสเขียนแต่อันนี้เป็นข้อมูลลับ
เฮ้ยมีด้วยเหรอ
ซึ่งเราได้มาทืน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 
จริงป่ะ เฮ้ย ทำไมนายสาระแนอย่างนี้
นี่เราก็ต้องมีข้อมูล
เอาไปอ่านเอาไปอ่าน
ไหนเอามาอ่านอันนี้เขียนเอง
คนละกี่อัน
เอาไปอ่
ไม่มัน
อ๋
าน
แต่คิดเขียนเองไม่มัน
อมีเหมือนกัน เฮ้ยทำไมไม่มีอะไรเลยล่ะ
อยู่ข้างหลัง อันนี้เล่นไปแล้ว
โอ้ อ๋อได้ไปแล้วเหรอขอโทษขอโทษไม่
โอ๊ย
เฮ้ย
ต้องห่วง
ทำไมเรามาอ่านด้านหลัง
เล่น เล่นอะไรกันฮะ
เฮ้ย
ไม่มีอะไรเลย มันเอามุกเราไปเล่นหมดเลย เอาอ่านแล้วเขาบอกว่ามีปัญหาเรื่องอย่างหนึ่งก็คือมีปัญหาทางกายภาพเวลาเดินทำไมคริสชอบเดินแขนแบบ งองออะไรเงี้ยงองอใช่ไหมแล้วตาจะ
จากนั้นเหรอจริงเหรอ
จริงเหรอมันเดินไง
มีอะไร มันเยอะกว่าเราอีกแล้ว
นี่คุณ
มันเยอะกว่าเราอีกแล้ว
นี่มันเกินไปแล้วนะเนี่ย
เยอะเห็นไหมนี่เพื่อนทุกคนนะครับมักจะประทับใจในตัวคริสเนี่ยแบบเมื่อกี้นี่ไงคือเป็นคนสนุกให้เวลากับเพื่อนเสมอชอบปลอบใจเพื่อนนะ
ครับ
วงเล็บแต่ไม่ work
ไม่ work เหรอปลอบใจจำ
อ้าวทำไมอ่ะ
ฮะ
ไหม
ไม่ก็ถ้าเกิดเห็นใครเขาเครียดๆมาอะไรเงี้ยเฮ้ยเป็นไรอะอะไรเพื่อนเขาจะชอบคุยด้วยนะเขาจะถามเขาก็จะบอกให้ฟังอะไรเงี้ยผมบอก เออ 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 เออคิดดีๆแล้วกันอะไรประมาณนี้คือแบบ
คุณมีอารมณ์ช่วยเพื่อนไหม
บางทีก็แบบเฮ้ยไม่เป็นไรอะไรอย่างเงี้ยบางทีก็แบบ
มันเป็นการคุยกันที่เรียกได้ว่าซึ้งจริงๆครับมันอินเข้าไปถึงข้างใน
มีอันหนึ่งที่ไม่น่าเชื่อนะครับไม่สามารถปรบมือเข้าจังหวะได้
ครับ
อันนี้เป็นยัง
จริงอ่ะ
จริง
ไงเนี่ย
ป่ะ
เป็นคน
อันนี้เพื่อน confirm ทุกคนเลยนะ ว่าจุดเด่นที่สุดเลยโอ้ควงกระบองเก่งใช่ไหมเราดูกันมาเยอะแล้วแต่สิ่งเดียวที่ทำไม่ได้คือปรบมือให้เข้าจังหวะ
กระบองไฟ
จริงเหรอ
เป็นคนไม่มีบีดมากพี่
ไม่มีบี
แต่ถ้ามันตก
อ่ะ
ผมก็แบบ
ลองตบจังหวะพร้อมกับเราอ่ะ1 2 3
จิกจิกโต๊ะจิกจิกจิกโต๊ะจิกจิกโต๊ะจิกจิกจิกโต๊ะ
อะไรนะมันจะช้ามันจะเร็วแบบพี่แบบว่าไม่ได้
ไม่ได้ยังไงเฮ้ยถ้าอย่างนี้แสดงว่านายเต้นมันก็ต้องมีปัญหาดิอ่ะไหนลองดิอ่ะลุกขึ้นลองเต้นดิ ไม่ได้มันเต้นง่าย
นี่แบบนี้
เหมือนการ์ตูนยังไงไม่รู้อ่ะ
ไม่ต้องใช้จังหวะ
โยก
นี่นะไม่ต้องใช้จังหวะท่านี้ไม่ต้องใช้จังหวะ
นี่โยกเครนเลย ได้ชัดเลย
dolly dolly
dolly dolly
ข้อมูลที่จดมาจากเพื่อนๆแต่อาจจะไม่สะใจ
ไม่สะใจ
เดี๋ยวจะหาว่าเราเอ๊ะไปเขียนเองหรือเปล่า
เนี่ยจริงๆน่าจะถามเพื่อนๆดูนะ
ไปดูกันจะๆเลยดีกว่า
ว่าเวลาเพื่อนๆไม่รู้ว่ามีกล้องซ่อนอยู่แล้วเนี่ยก็พูดถึง
เขาจะเมาส์ถึงคุณขนาดไหนไม่เขาไม่รู้นะว่ามีกล้องอยู่
แต่เขาพูดถึงคุณเนี่ยเราไปชมกันเลยดีกว่าครับว่าเขาพูดยังไง
เอางี้เดี๋ยวแนะนำชื่อกันก่อน โน้ตใช่ไหมฮะน้องกอเปเล่หนุ่ยวันนี้สาระแนมาก็สาระแนเรื่อง Shahkrit กันหน่อยคือชาคริตน่ะชาคริตเป็นยังไง
พูดเก่งพูดเร็วฟังไม่ทันพูดไม่รู้เรื่อง
นั่น
เห็นไหมของจริงมาแล้ว
พูดเก่ง
มากพูดเร็วมากฟังไม่ทันแล้วบางทีฟังไม่รู้เรื่อง
ไม่เลยมันชอบด่าคิดว่าเป็นคนไม่มีจังหวะแล้วแบบว่า
มันไม่มีบีบพี่ตบมือตามจังหวะ
มันตบไม่ได้นะพี่
เขาเคยบอกว่าเขาหกล้มแล้วเวลาเขาเดินเนี่ยมือก็อยู่เงี้ยตลอดเลย
เท้าแบบเป็นเหมือนโรคอะไรวะเรียกโรคอะไรวะที่เป็นแบบเหี่ยวๆโรคอีเหี่ยวอะโรคอีเหี่ยว ถุงเท้าจะต้องระดับเดียวกันความหนาความมันต้องใช่คู่เดียวกันเลยเป็นโรคจิตเรื่องถุงเท้า
คอยระแวงตลอดเดี๋ยวไอ้นู่นไอ้นี่อะไรเงี้ยคือชอบคิดว่าเดี๋ยวอะไรเกิดขึ้น
มีแฟนเพลงที่คลั่งคุณคริสเนี่ย
หิมะหิมะ
หน้าเขาแบบคล้ายๆดาราคนไหนมั้งหน้าค่ะหน้าเขาจะดีหน้าตาดีนะ
หน้าตาดีแต่งตัวโอเคนะ
มีเขามีหนวด
ใต้แบบใต้บูติกอะพี่
ใต้บูติกแล้วเขาเล่าไงให้ฟังบ้างกับคนนี้
ชวนไปเที่ยวพี่น้องอยู่เนี่ยเขาบอกว่าวันนี้พี่ว่างเปล่าเนี่ยพี่เอ้ยถูกว่างเปล่าว่าคิดเนี่ยไปเที่ยวกันไหมเนี่ย
มันจะมีแบบว่า เวลาคนที่มัน เคยเจอแล้วมันจำไม่ได้มาทักอะไรอย่างเงี้ยมันจะพยายามคิดว่าเป็นใครใช่ไหมมันจะมีฟอร์มรับแขกของมันแบบว่า สบายดีป่ะ ตั้งนานเลย สบายดีป่ะเราทำอะไรอยู่อะไรอย่างเงี้ยสาวความเป็นพี่ออกมาให้ได้ทำอะไรอยู่อ๋อยังทำที่เดิมอะไรอย่างเงี้ย
ตอนแรกจะตะล่อมมาชื่ออะไรอย่างเงี้ยใช่ไหม
นั่นแหละระแวงที่สุดแล้วนั่นแหละนั่นแหละ
อ่
เป็นข้อมูล
สาระแนมาในช่วงแนะแน
อันนี้เมาส์กันจ่า
นี่เมาส์กันจ่าๆเลยเพื่อนๆแต่ละคนไว้ใจเขาไหม
เราติดใจที่บอกว่าอะไรทักอะไรนะ
ทำไมเวลามีคนมาทักแล้วแบบชอบรับฟอร์มรับแขกเป็นงั้นจริงป่ะครับ
จริงป่ะครับ
ชอบแบบมีคนมาทักแล้วบางทีจำไม่ได้หรอกแต่ว่า
มันจะสลับกันนะพี่บางทีก็แบบ จำชื่อได้แต่จำหน้าไม่ได้
แต่
บางทีก็จำหน้าได้แต่จำชื่อไม่ได้ บางทีพอเจออย่างเงี้ยเราไปเที่ยวอย่างเงี้ยเราก็เจอแบบว่าคนที่ เราต้องเคยคุยกับเขาแน่ๆเลย เขาแบบเอ๊ะเขาชื่ออะไรวะเขาจำชื่อเราได้ทำไงดีวะ แล้วก็เหรอเฮ้ยแล้วยังไงต่ออะไรเงี้ยเราก็จะชวนคุยไปเรื่อยจนเรารู้ไงจะมีคนอื่นเดินเข้ามาปุ๊บแล้วคุย เรื่อยๆเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยอย่างงี้ตลอดเวลาจนมีคนเรียกชื่ออ้าวว่าไง
เฮ้ย นี่ครับนี่ช่วงสาระแนสาระแนช่วงต่อไปสาระแนซึ่งหน้าของเรามีอะไรที่ว่าจะพิสูจน์ว่าจริงหรือไม่จริงในช่วงหน้าสักครู่เดียวครับ
สักครู่ครับ
ครับกลับมาถึงช่วงนี้ครับช่วงสาระแนซึ่งหน้าสนับสนุนโดยผงซักฟอกแอทแทคและน้องใหม่แอทแทคคัลเลอร์เทค
รับออกแบบไม่ได้เราดูไปนะเรากลัวไปเลยกลัวกล้าอาฆาต จริงๆเรารู้สึกแบบ
พอแล้ว คนละเรื่องกันมีใครร่วมแสดงบ้างครับในภาพยนตร์เรื่องนี้ครับ
ก็มีเรมีผมมีทาทามีอ้นมีหลิว มีพี่เปิ้ลมี อะไรฮะก็5 คนเมน
เอางี้เดี๋ยวหลิวกับอ้นเขามีอะไรมาฝากถึง Shahkrit ไปชมกันเลยครับ
ก็พูดถึง Shahkrit ย้ำงาม เป็นคนดี ติ๊งตอง รักเพื่อนอย่างเช่นเรเป็นต้นอย่างเช่นเรเป็นต้นเรกับ Shahkrit เรกับ Shahkrit กอดกันก็มีบ้างกอดกันก็มีบ้าง
กอดกัน
ไม่ก็เพื่อนกัน
กันนะกอดกัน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 
จริงๆแล้ว Shahkrit เป็นคนที่อบอ้อมอารีเอื้อเฟื้อกับเพื่อนๆมาก
ที่มันบ้าพี่มันแบบเดี๋ยวมันก็ดีมันก็ร้าย
แล้วคิดจะคบเขาต่อไปไหมครับ
คบค่ะ
อ้าว ทำไมต้องอย่างนั้นด้วยอ่ะ นี่หมายความว่าไงครับ
ท่าปูเค็มหรือท่าอะไรเนี่ยท่า
ปูเค็มเหรอ
ไม่แน่ใจเหมือนกันพี่
เหรอ
อิฟ
มีใครอีกครับ
มีทาทาสนิทกันไหมทาทา
ก็
น้องทาทาเนี่ย
จะเรียกสนิทไหมอะฮะก็เรียกว่ารู้จักกันก่อนมาทำงานก็รู้จักอยู่แล้วก็คือเจอก็คุยเล่นกัน
แล้วตกลงสนิทหรือเปล่า
ก็ถ้าเกิดก็คงก็ต้องสนิทหรือเปล่าก็ไม่แน่ใจ
เอาให้แน่ถ้าคุณไม่สนิทผมสนิทนะ
ไม่ก็ไม่รู้เรียกไงดีอะพี่
ไปดูกันดีกว่าครับ
มาพูดเรื่องคิดเลยดีกว่าน่ารักค่ะเป็นคนนิสัยดี
หน้าตาดี
พี่หอยหลอกว่ะพี่หอยหลอกว่ะ เขาเป็นคนไม่มีฟอร์มอะฮะนั่นคือสิ่งหนึ่งที่ดีเยอะคิดมากเลยคือเขาไม่มีฟอร์มเขาจะบ้าเขาบ้าเขาก็บ้าเขาสนุกก็สนุกวันไหนมาแล้วเฮ้ยเพื่อนเป็นไงมาเลยบ้ามา
หลายอารมณ์
หลายอารมณ์บางวันเขานั่งอย่างนี้จริงๆนั่ง freak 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 เนี่ยแล้วพูดอะไรของเขามาไม่รู้ freak hello อะไร ไม่ก็พูดอะเขาน่ารักมากเราพูดเขาจะแบบตลกอะบ้าบอ